บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกทุกท่าน FC เดี๋ยวหาขาตั้งกล้องก่อน นี่ <laughs> ขาตั้งกล้องเดี๋ยวนะจะขึงเชือกขึงเชือกนะ จับฉากอบ
ทำอะไรนะพี่บ่าว
นะ
ทำอะไร
ทำขา
ฮะ
เฮ้ยใครโทรมา อันนี้เครื่องผม
จะทำอะไร
นี่ไง
เอาเสียมทำไปทำไม
เอ้ยนะ
โอ้นี่คือขากล้องเจ้าบอก
ไอเดีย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 เขาใครโทรมาวะ นี่ เมียโทรดาแล้วซีเมียเอ็กกี้โทรดาแล้ว หรือเปล่า
นี่นะขากล้องพี่บ่าวนะท่านผู้ชม ใช่หรือเปล่านะ
โอเคไป
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ขากล้องเจ้าไม่ต้องไปซื้อแล้วทั้งนั้น
โอ้
เอาเสียมนี่แหละ พกเสียมจอบไปด้วย อันนี้เราจะทำอะไรพี่บ่าว
ยกเชือก
ขึงเชือกบอก
ไปเลย
ถ่ายไว้ให้เนี่ยนะ
ไป
ถ่ายคลิปส่งมาให้เนี่ย ถ่ายคลิปส่งมาให้เนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะลุยขึงเชือกกับพี่บ่าว
จ้า ขอบคุณครับ
สุดยอด
ขวาไปซ้ายอย่างเดียว อันนี้ก็เห็นปะ
โน่นนะมานี่นะ
อันนี้หมดเลย
เดี๋ยว พี่บ่าวขึงเชือกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมถ่ายดีกว่า เชือกมันมีอันเดียวนะ เดี๋ยวค่อยขึง พี่บ่าวก็ขึงเชือกเริ่มขึงเชือกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะจับระดับเสาเนาะ ก็คือให้มันตรง นะให้เสามันตรงแล้วก็จะได้ เทปูนเนาะโอบเสาไว้เลย
โอ้ยหนักดีว่ะ
น่าจะเป็นหลุมที่บ่าว
เดาเอา เดาเอาว่ามันจะ
เดี๋ยวจะย้ายเสาโยกเสาก่อนนะครับ ให้ได้แนวเชือกก่อนเนาะ
พี่บ่าวอาจจะต้องได้ ขยายที่
อะไรวะ
จับเสา
ไปนี่ใช่เหรอ
บักคนอันนั้นจังอาย
บักคนอันนั้นบอก
มันกินยาบายาอีเป็นไง
เดี๋ยวเดินเอาคู่คน
หอมหอม โอ้เสาผมได้อยู่เนาะใกล้เคียงเนาะ โอ้มีเสาผมเสาเดียวนะนี่ที่มันใกล้เคียงเลย นี่นะท่านผู้ชมเสาที่ผมขุดเนาะ เผื่อตีนมันกว้างหมา
สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะ
ปูนะเก้า ปูเนี่ยปูนสมเลยหมดเลย
เราจะผสมปูนกัน
ปูนผสมไปเลย
ไอ้ก้าว
สมปูนโอบเลยเนาะ
โอบปูนไอ้ก้าว
เดี๋ยวผมจะ
เอาเลยไหมล่ะงานปูนอ่ะ
เอาเลยเลยสม
เอาเลยนะ
มักสมมักน้ำไว้อะ
เอาเลยเอาเลย
ดึงได้ก็โอบเลย
Let's go
แล้วงานนี้ต้องผสมปูนด่วนนะคุณผู้ชม
เตรียมอุปกรณ์ตั้งเสากันครับทุกท่าน
ขอกไล่งานถนัดเรา
สำหรับที่ก่อน
พ่นสีเหรอ
ผสมปูน
พ่นสีงานถนัดผมฮะ
บ่
อืม
พ่นสีบ่ งานปูนก็ได้มั้ง เห็นโกกไล่ถนัดอยู่
ไม่ใช่งานถนัด
โกกไล่ไปเอาเสียมหน่อย
โอ้ยสว่างเกิน
เสียมอยู่นู่น
ฮะ
เสียมอยู่นู่น
มันไม่ใช่งานถนัดผมเหมือนนั้นน่ะ ครับมาลูกพี่
สวัสดีครับทุกคน
ยืดนะ
เดี๋ยวผมเอาเสียมก่อน
ยกขาอันนี้ก่อน
เอาล่ะตอนนี้เราก็จะมา ไอ้นั่นกันนะจ๊ะ ผสมปูนโอบเสา
ดัน ติดด้านนี้ก่อน
เราจะโอบเสากัน
ดูเสาติดเอ็น
เอาล่ะลุยเลย
เริ่มนะท่านผู้ชม
แองกี้เบิร์ด
เออไปเอาโน่นหน่อยดิ สายไฟอยู่บนรถนะ
สายไฟ
เลยโยกเนาะ
ไปเลยไปเลยอีก ห่างเลย
เดี๋ยวผมไปประสานปูนก่อน
มาชน มาชนเยอะหนึ่ง เยอะหนึ่ง อยู่ในทางเสาใหม่เนี่ย
เตรียมผสมปูน
เสาไหน
เราต้องขยับมานี่นะโอ้แล้ว
ได้เว้ยเว้ยตายเว้ย ยังไม่รอดเนาะ อ่ะจะต่อ
ตรงนี้ กระบะปูนอยู่นี้
เอาไปเดี๋ยวนู้น
นี่เลย
ได้
ได้ยิน
อ่ะนี่กัน เดี๋ยวให้เสาออกจากเอ็นนะ เดี๋ยวจะระดับ มาชนตรงนี้ก่อน
ตั้งท่าก่อนฮะก่อนที่จะ ทำการ จับระดับให้ได้ตำแหน่งใกล้เคียงกับจุดที่เราจะใช้งานก่อน
ดูเบื่อ
เดือดพ่อ
อย่าโยนหินเล่นสิ
มันบ่มาก
ฮะ
ไปเป็น
อะไรนะ
ไปงาน
ว่านะ
เดี๋ยว
ไปตรงไหนอ่ะ
ไปเดี๋ยวเอาต่อก่อน ไอ้ตัว ยูเดี๋ยวบัตรเดี๋ยว มันตัวเป็นวีนะ
ตั้งเหลี่ยมนะฮะทีนี้ตั้งเหลี่ยม
มีพื้นที่รอง
นี่ใส่เอามาเลย ใส่เอามาแล้ว
ทำสองตัวค่อยบัตรนี่เลยมันยังได้ฉากอยู่ ตัว
ทางไหนก่อนเอามา
โอเคเอาเลย
จับเหลี่ยมตั้ง ฉากนะทุกคนตอนนี้ กระบวนการนี้สำคัญ
เอาอะไรใส่ก่อน ไม่รู้ว่าแบบนี้
เดี๋ยว
โอเค
ใส่
ทรายปูนไหม
นี่ เออ
ไม่ปูนก่อนก็ได้
นอนจาก แรงไป
นะเอาอะไรก่อนทรายก่อน
เดี๋ยวเลย อ๋ออันนั้น
ทรายใส่ก่อนก็ได้แต่ว่าปูนเราก็
ติน
ติดไหม
อันนี้แต่ตินเล็กๆไม่น้อยไอ้เชือก จะครึ่งเส้น
โอ้สุดยอดเลยโกโกไลท์
ดีปะ
ไปยังไง
เอ้ย ง่ายจังวะ
ง่ายปะ
เอาอีกแล้ว
ง่ายนะ
อย่าเลย
ครั้ง
นี่
นี่ปะ
ดันตีนมา
เดี๋ยวตัวนี้นะ
เดี๋ยวดันตีนมาก่อน
เราจะผสมปูนนะท่านผู้ชม
ตีนมา ตีน
ไปจะไปยังไง
ตรงกลางกลางกลางนะค่อยค่อย เออ
ไปสิ
เนี่ยกินที่ดีกว่า ไปไปไป
ถึงหรือเปล่า
ไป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 
เราจะไม่เล่นแล้ว
โอ้ตรงนี้เลย
เอา
อย่าร้องอย่าร้อง
ใส่เงี้ย
ใส่
นี่
ใส่นั่นเลยมันจะได้ เอาไว้นี่
เอาบ่
เจ๊มุม
อยู่ในนี่บ่
เฮ้ย มุมก่อน
นี่บ่
เออ
ใส่ขี้กระสอบก่อนนะ
เออ ป่าทุ
ทานเฮ็ดเอา
ป่าทุไหน
ไหนนี่
เอาใส่เต็มหน้าเลยเออ นี่เจ้ นี่ เอาไง เฮ้ย
เดี๋ยว ไปสองหน้านี่กลับก่อน
มุมบางมุมบาง
หมอ
มุมบางนะบางมุม เนี่ยยุตัว มีเครื่องหมดนะตัวเลย เบาๆเอ้ย เอาอยู่
เชือกใช่ไหม บิดหน้าตัวนี้ได้เนาะตัวนี้หน้าเสาบ่ได้เนาะ เสาบิดนะ
เฮ้ย สบิด
ปฏิบัติได้เขากันเลย
สวยสวยหัวหน้า
ได้พอดีตัวนี้ทำอะไรเนี่ย
สวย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 
นี่ จุ๊บ
นี่เนาะ
เจ๊ไป
ทางโน้นก็กำลังวัดเสา
พอ
ระดับเสากันอยู่ ทางโน้นเดี๋ยวทางนี้ก็ผสมปูน
เดี๋ยว
เจ้าอะ
โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ทุกท่านขอบคุณครับ
ให้เรา
นี่นะ เดี๋ยวเออ ครับครับ
มุมไป
เนี่ย
เออจ้ะ
โอ้
เฮ้ย
จะได้
Em bây giờ trên này chỗ bên này nhu này bài cái này
ดูไหม
bài chia ra.
เออ ได้ดิ
Ừ. เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมา โอ้โห
โอ้เสือขาดเป็นยังดึงไว้
เมื่อย ตัว ตัว เตะ
มัดมัดมัดเลยดึง
ต่อ
มัดก่อนเกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อัน อยู่ จุดเลยนุ
อืม
เอ๊ะ
อะไรนี่ป่ะ
ไหน
ไหนต้นป่ะเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปบ่ เดี๋ยวพี่จะ ได้เอฟซีเสาหนึ่งครับผม
ได้ต้นหนึ่ง
เอายกให้ก่อน
กว่าจะได้เนาะก็
มันไม่ใช่ง่ายเอฟซีจับเนี่ยต้องให้ได้ระดับครับเอฟซี
ต้องละเอียดนิดนึงนะทุกท่านนะครับกว่าจะได้แต่ละต้นแต่ละเสา
เพราะงั้นเดียวจะ
ดีอ่ะ
เก้าไปเลย
โอเค
โอเคนะผม
ดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
รอครับรอสวัสดีครับ